แข็งแรงมากจ้ะ ลำต้นของเขาแข็งแรงมาก แต่ต้นใหญ่อยู่นะ ใหญ่โอนต้น ส้มซ่าจ้ะส้มซ่า หักง่ายอยู่นะนี่ โอนต้นโอนต้น <laughs> โอนต้นโอนต้น โอนต้น อืม ลมแรง <laughs> ลมแรง โทรศัพท์ร่วงนี่ก็ยุ่งนะ ทุ่งเลยจ้ะ ดกออกไปนอกทุ่งเลย ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมได้ไหมโอนต้น ส้มซ่าจ้ะส้มซ่า โทรศัพท์ร่วงนี่ก็ยุ่งนะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จจะอยู่ที่นั่น อืม ลมแรง <laughs> ลมแรง โทรศัพท์ร่วงนี่ก็ยุ่งนะ นี่ก็จะมาเก็บส้มซ่าจ้ะ เก็บส้มซ่านี่ แก่แล้วล่ะ แก่แล้วแก่แล้ว แข็งแรงมากจ้ะ ลำต้นของเขาแข็งแรงมาก แต่ต้นใหญ่อยู่นะ ใหญ่ วันนี้มาเก็บส้มซ่าที่บ้านลูกชาย ส้มซ่ามีประโยชน์มากมายนี่ต้นของเขา ลำต้นของเขาจะ ดกดก ดกออกไปนอกทุ่งเลยจ้ะดกออกไปนอกทุ่งดกดก ดกออกไปนอกทุ่งเลยจ้ะดกออกไปนอกทุ่ง แข็งแรงมากจ้ะ ลำต้นของเขาแข็งแรงมาก แต่ต้นใหญ่อยู่นะ ใหญ่ทุ่งเลยจ้ะ ดกออกไปนอกทุ่งเลย ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมได้ไหมวันนี้มาเก็บส้มซ่าที่บ้านลูกชาย ส้มซ่ามีประโยชน์มากมายนี่ต้นของเขา ลำต้นของเขาจะ เก็บได้แล้วแหละเก็บได้แล้ว ส้มซ่าจ้ะ ส้มซ่าส้มซ่า หักง่ายอยู่นะนี่ โอนต้นโอนต้น <laughs> โอนต้นโอนต้น โอนต้น แข็งแรงมากจ้ะ ลำต้นของเขาแข็งแรงมาก แต่ต้นใหญ่อยู่นะ เก็บได้แล้วแหละเก็บได้แล้ว ส้มซ่าจ้ะ ส้มซ่าส้มซ่าหักง่ายอยู่นะนี่ โอนต้นโอนต้น <laughs> โอนต้นโอนต้น โอนต้น ลมแรง <laughs> ลมแรง โทรศัพท์ร่วงนี่ก็ยุ่งนะ <laughs> อึบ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 ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว จ้ะโทรศัพท์ร่วงนี่ก็ยุ่งนะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จจะอยู่ที่นั่น ลมแรง <laughs> ลมแรง โทรศัพท์ร่วงนี่ก็ยุ่งนะ นี่ก็จะมาเก็บส้มซ่าจ้ะ เก็บส้มซ่านี่ แก่แล้วล่ะ แก่แล้วแก่แล้ว <laughs> อึบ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 ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว จ้ะ นี่ก็จะมาเก็บส้มซ่าจ้ะ เก็บส้มซ่านี่ แก่แล้วล่ะ แก่แล้วแก่แล้ว แก่แล้วแก่เลย แก่แล้วแก่เลย หักกิ่งเลยจ้ะหักกิ่งเลยหักง่ายอยู่ เก็บได้แล้วแหละเก็บได้แล้ว ส้มซ่าจ้ะ ส้มซ่าส้มซ่า เก็บได้แล้วแหละเก็บได้แล้ว ส้มซ่าจ้ะ ส้มซ่าส้มซ่าโอนต้น ส้มซ่าจ้ะส้มซ่า ทุ่งเลยจ้ะ ดกออกไปนอกทุ่งเลย ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมได้ไหมดกดก ดกออกไปนอกทุ่งเลยจ้ะดกออกไปนอกทุ่ง เก็บได้แล้วแหละเก็บได้แล้ว ส้มซ่าจ้ะ ส้มซ่าส้มซ่า อืม ลมแรง <laughs> ลมแรง โทรศัพท์ร่วงนี่ก็ยุ่งนะ <laughs> อึ๊บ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 ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว จ้ะ อืม ลมแรง <laughs> ลมแรง โทรศัพท์ร่วงนี่ก็ยุ่งนะ อืม ลมแรง <laughs> ลมแรง โทรศัพท์ร่วงนี่ก็ยุ่งนะ อืม ลมแรง <laughs> ลมแรง โทรศัพท์ร่วงนี่ก็ยุ่งนะ เก็บได้แล้วแหละเก็บได้แล้ว ส้มซ่าจ้ะ ส้มซ่าส้มซ่า อืม ลมแรง <laughs> ลมแรง โทรศัพท์ร่วงนี่ก็ยุ่งนะ อืม ลมแรง <laughs> ลมแรง โทรศัพท์ร่วงนี่ก็ยุ่งนะ โอนตูน ส้มซ่าจ้ะส้มซ่า วันนี้มาเก็บส้มซ่าที่บ้านลูกชาย ส้มซ่ามีประโยชน์มากมายนี่ต้นของเขา ลำต้นของเขาจะ เก็บได้แล้วแหละเก็บได้แล้ว ส้มซ่าจ้ะ ส้มซ่าส้มซ่า แข็งแรงมากจ้ะ ลำต้นของเขาแข็งแรงมาก แต่ต้นใหญ่อยู่นะ ใหญ่ วันนี้มาเก็บส้มซ่าที่บ้านลูกชาย ส้มซ่ามีประโยชน์มากมายนี่ต้นของเขา ลำต้นของเขาจะ แก่แล้วแก่เลย แก่แล้วแก่เลย หักกิ่งเลยจ้ะหักกิ่งเลยหักง่ายอยู่ เราจะทำได้ไหม ทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า ทำได้ไหม <laughs> ทำได้หรือเปล่าโทรศัพท์ร่วงนี่ก็ยุ่งนะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จจะอยู่ที่นั่น แก่แล้วแก่เลย แก่แล้วแก่เลย หักกิ่งเลยจ้ะหักกิ่งเลยหักง่ายอยู่ ทุ่งเลยจ้ะ ยกออกไปนอกทุ่งเลย ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมได้ไหม <laughs> อึบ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 ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว จ้ะ เราจะทำได้